สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างโต้งอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีวัด มอเตอร์ นะครับมอเตอร์ส่ายเป็นพัดลมโคจรนะครับ ตัวนี้จะเป็น AM-05 นะครับใช้กับ พัดลมโคจร ติด ผนังทั่วไปนะครับ หรือว่าเป็นพัดลมโคจร ติดบนฝ้าเพดานนะครับ นี่นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ AC ตรงเลยนะครับ เป็น 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น 50/60 เฮิรตซ์นะครับ 4.5 วัตต์ ขนาด 4.2/5 นะครับ RPM CCW นะครับ นี่ครับผม การวัดก็ไม่ยากนะครับ การตรวจเช็ค ครับการตรวจเช็คก็จะมี วันนี้ผมจะมาแนะนำ2วิธีนะครับ เป็นใช้มัลติมิเตอร์วัด แล้วก็ใช้ต่อไฟตรงนะครับ ผมใช้มัลติมิเตอร์ก่อนอื่นเราก็ปรับมิเตอร์ไปที่ 1K นะครับ คูณ 1K ครับผม เราก็ใช้วัดเลยครับ ขั้วไหนก็ได้นะครับ วัดเลย นะครับ มันจะขึ้นครับ เข็มจะตีขึ้น อันนี้คือ ตัวมอเตอร์เนี่ยใช้งานได้นะครับ นี่ครับ ก็จะวัดเหมือนมอเตอร์ทั่วๆไปนะครับ ส่วน range ของมัลติมิเตอร์ก็แล้วแต่ชนิดของมอเตอร์ ครับผม นี่ครับผม อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วัดขึ้น นี่ครับ ส่วนวิธีที่2นะครับ ผมมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ผมจะจิ้มเข้าไป เลยนะครับ สามารถจิ้มเข้าไป ไฟ 220 โวลต์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ผมจะจิ้มเข้าให้ดูนะครับ นะครับ จิ้มเข้าไปได้เลย นี่ครับ ตัวมอเตอร์ก็จะหมุนนะครับ นี่นะครับ ลองจิ้มกลับทางดูครับ ว่ามอเตอร์จะหมุน กลับทางไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ การ สลับสายไม่มีผลต่อการหมุนของมอเตอร์นะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์นี่สามารถ หมุนไปหรือกลับก็ได้ครับ ตามเพราะมันเป็นตัวนี้น่าจะเป็นมอเตอร์สายครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าการตรวจเช็ค การใช้งานหรือว่า ตัวมอเตอร์เนี่ยมันเสียไหมก็ตรวจเช็คประมาณนี้นะครับ นี่ครับ บางที ตัว พัดลมใช้งานที่บ้านนะครับ มันไม่ส่ายนะครับ ตอนนี้ต้องก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพัดลมใช้งานนี่ จะ บางตัวก็จะไม่มีตัวมอเตอร์ส่ายนะครับ บางตัวจะเป็นเฟืองส่ายนะครับ แต่ว่าบางตัวก็จะเป็น บางรุ่นครับ จะเป็นมอเตอร์ส่าย นี่ครับการวัด ก็มีประมาณนี้นะครับใช้มัลติมิเตอร์วัด นี่ครับเข็มก็จะตีขึ้นนะครับ สังเกต นี่ครับเห็นไหมครับ ดูนะครับ เข็มจะตีขึ้น อันนี้ผม ทำคนเดียวนะครับเข็มจะตีขึ้น นะครับ นี่ครับ อันนี้คือมอเตอร์ดีนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ต่อจิ้มเข้าไฟตรงเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มอเตอร์ก็จะหมุน อันนี้คือมอเตอร์ทำงานปกตินะครับ นี่ครับหมุน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่ มีปัญหาเกี่ยวกับ พัดลม ไม่ส่ายนะครับพัดลมโคจร ติดผนังหรือว่าพัดลมติด ฝ้าเพดานไม่ส่ายก็สามารถแกะพัดลมดูได้ครับ ตัวนี้แกะออกไม่ยากนะครับ จะมีน็อต2ตัวแค่นั้นครับนี่ เราการต่อสายก็ ถ้ามีตามสีก็พยายามต่อตามสีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีสีก็ต่อเข้าได้เลย ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ